สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม วันนี้มาร่วมงาน TikTok Award Thailand ครับผม
มาลุ้นมาเชียร์อะไรยังไงใครบ้างเอ่ย
วันนี้เนี่ยมาเชียร์โฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ
ใช่ครับผมมาเชียร์น้องโฟร์ทครับผมวันนี้
ครับผม
มากันหลายคนเลยไม่ได้มากันแค่สองคนวันนี้โอ้วันนี้มาเยอะมากเนาะในค่าย
วันนี้ ยกค่ายมาเลยครับ
ลูกเราคุณมาด้วย
มาด้วยลูกคุณมาด้วย
เมื่อกี้ลูกมาให้สัมภาษณ์ด้วย
ลูกมาด้วยใช่ครับ เอาละเอาเขาพูดไหมครับหรือว่า
ลูกมาแต่สิทธิ์
เขาก็โยกหัวแล้วก็
อ๋อ
แหงนหน้าอย่างเดียว
แค่นั้นเหรอ
แล้วไม่ล้มไหม
เลย ไม่ลง
ไม่ล้มนะครับ
เป็นมืออาชีพละ
ได้อยู่ประคองได้อยู่
ครับ
อ่าฮะ อ่ะพวกเราสนิทกับ TikTok ยังไงบ้างเล่น TikTok กันหนักแค่ไหนอะไรยังไงถือว่าเป็นคอนเทนต์หลักเลยไหม
เดี๋ยวคือจริงๆอ่ะเราอ่ะเล่น TikTok เป็นช่วงๆ
อ่า
แต่เล่นบ่อยอ่ะเล่นบ่อยแน่นอนคือเราอ่ะเข้าไปใช้ชีวิตใน TikTok เยอะ แต่ว่าเราไม่ค่อยลงคลิปตัวเอง
เราไปเสพของคนอื่น
เข้าไปส่องเหรอ
เราไปเส
เข้าไปส่อง
พเขาไปส่องอย่างอื่น แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่น TikTok กันอย่าง full time
ฟูลไทม์ด้วย
full time
ได้เลยได้เลย
มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่แบบจะเสิร์ฟให้กับแฟนคลับอะไรอย่างนี้ไหมในปีนี้มันจะ
มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่จะเสิร์ฟให้กับแฟนคลับไหม เดี๋ยวต้องไปรอดูครับ แต่ว่ารับรองว่าเราจะเป็นหัวแถวเราจะไม่เหมือนใครแน่นอน
เออ
หัวแถวด้วย
เราเป็นหัวแถว เราต้องทำเทรนด์ใหม่เสมอ
โอเคได้ครับ
ยังเรามองความยิ่งใหญ่ของ TikTok ณปัจจุบันยังไงกับแบบโซเชียลมันทรงพลังอะไรขนาดไหนที่เรามอง
คือแบบว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกได้ว่าแบบว่าเข้าถึงคนหมู่มากมันเป็น mass มากๆครับ คือเดี๋ยวนี้แบบว่าใครที่ต้องการจะโปรโมทหรือว่า
ขายของ
จะแบบว่าขายของในสินค้าช่องทางไหนก็ตามทุกคนก็ต้องคิดถึง TikTok ก่อนครับ
ครับ
ครับน้องมาร์ค
ครับผมก็อย่างที่รู้กัน TikTok ตอนนี้เป็นแพลตฟอร์มเบอร์ต้นๆก็อย่างที่รู้ว่างานวันนี้นี่ใหญ่มากนะมีคนมาร่วมงานเยอะมากมี TikToker หลายๆคนมาเยอะมากแล้วก็อย่างที่พี่จูบอกว่าทุกวันนี้ก็ใน
ครับ
TikTok ก็มีคอนเทนต์หลายๆอย่างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรีวิวขายของทำทุกอย่างใน TikTok มีให้ดูหมดครับผม
ครับผม
นอกจากจะผลิตจริงๆก็มีคลิปพวกคุณถูกแชร์ใน TikTok ก็เยอะเหมือนกัน
เออ
ครับ
ใช่ครับผม
ฉันคนหนึ่งที่แชร์
ครับต้องขอบคุณ TikTok มากครับที่แบบว่า เปิดการมองเห็นให้จูเนียร์กับมาร์ค
ครับผม
ครับ
ล่าสุด
ครับ
ที่พี่ๆเขาแซวกันว่าแบบว่าลูกคุณเนี่ยอาจจะแบบเพราะว่าพ่อเพราะว่าพี่ชูอ่ะสร้างศัตรูไว้เยอะอันนี้ยังไงอันนี้ยังไง
ครับ คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะลูกอ่ะเขารับได้อยู่แล้ว
แก้ตัว
ถ้าเขาจะไม่มีเพื่อนไม่เป็นไร ถ้าเขาจะไม่
ถามโม่ยัง
<laughs> เขาเคยพูดไว้ เขาเคยพูดไว้ว่า ถ้าเขาจะไม่มีเพื่อนอะไม่เป็นไร แต่เขาต้องมีพ่อ
ใช่ เขาบอกว่าแค่มีแดกกับดาก็พอ
ใช่ครับ ลูกกตัญญูดีเด่น ลูกกตัญญูดีเด่นแห่งปีครับ
เราแบบว่าไม่เป็นไรมีพ่อพอ
ใช่ครับ
มาร์คว่าไงคะ
มีเพื่อนก็ดี ให้เขาได้มีเพื่อนบ้างก็ดี
แล้วมีพี่ ดีไหม
เสิร์ฟแล้วหนึ่งเสิร์ฟ
อันนี้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
ดีไหมมา
แล้วมีพี่ดีไหมครับ
ดีไหม
เออดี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 
ยังดียังไงคะ ดียังไงคะ
เออดียังไงอะครับอยากรู้เลย
เออ
ไหนขออยู่ตรงนี้ได้ไหมครับมาดูอย่างนี้
ก็ ดียังไงก็ เรามี partner ที่ดีครับผมก็ดีทุกอย่างในชีวิตของเรา
เอ้ยดีจังเลย
ยกเว้นที่คุณไปสิงคโปร์ครับ
อ๋อผมโดนคดีเยอะครับช่วงนี้ช่วงสิงคโปร์ไม่ไหวเลย
อ๋อ
ฟังคำตอบแล้วเป็นไงภูมิใจไหมคะ
ยังไง
ปลื้มใจครับรู้สึกดีใจมากครับ
แต่เราอาจจะต้องอยู่กันแค่สามคนนะ
ใช่จริงเราก็มีกันแค่3คนเป็นครอบครัวเล็กๆของเราครับ
เราสามคน
ครับ
อ่า
เออน่ารัก
ว่าวาดผังในแผนของแบบโม่ปีหน้ายังไงบ้าง
โอ้โมปีหน้าเหรอ
โอ้ยจริงๆอ่ะทุกวันนี้เขาก็สามารถยืนได้ด้วยตัวของตัวเขาเอง
ใช่ใช่ใช่
เขาก็เป็นที่นิยมแล้วก็แบบว่าได้รับความชื่นชอบความรักจากคุณยายเจเจมากมายครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่แบบว่า เอ็นดูรักและเอ็นดูจัมโม่นะครับก็ปีหน้าเขาก็จะไปเดบิวต์ฮอลลีวูดแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
เอ
ขนาดนั้นเลย
อยากครับอยากโม่เขาเห็นแดกกับดาเป็นนักแสดงเขาเลยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ครับอยากเป็นนักแสดง
อยากเป็นนักแสดง
เรามีแบบว่าสอนเทคนิคการแสดงอะไรยังไงให้ลูกไหม
บอกว่าเราอ่ะต้องแบบว่าเวลาที่เราทำงานกับลูกค้าเราต้องศึกษา product ของลูกค้าอย่างถี่ถ้วน
นี่
ถ้าสมมติจะไปออกงานอีเวนต์อะไรอ่ะเราควรให้เกียรติเขาให้เกียรติคนเชิญพี่ซังถ่ายเชิญพี่พกก้าซังถ่ายก่อนเลยครับนี่เราสอนมารยาทให้น้อง
อืม
ก็คือแบบว่ามีแบบว่าให้เกียรติรุ่นพี่ก่อนด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะเรารอดูว่าจะไปถึงฮอลลีวูดได้เลยหรือเปล่าอินเตอร์อ่ะแต่ว่าซีรีส์เราสองคนเนอะที่ประกาศไปแล้ว
ครับ ครับ
ซีรีส์ครับผม
สแกมเมอร์ใช่ไหม Romance Scammer
ใช่ครับ My Romance Scammer ครับ
ตอนนี้คิวเจ็ด
คิวที่7ครับคิวที่7ครับ
เจ็ด
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็
สนุกนะ
ถ่ายทำคือถ่ายทำอ่ะ
ถ่ายทำสนุกมาก
so far นะครับจนถึงตอนนี้ตั้งแต่คิว1ถึงคิว7เนี่ยราบรื่นมาก ราบรื่นเกินไป
เพราะว่า <laughs>
<laughs> ราบรื่นเกินไป
อะไรคะเพราะสบายมากเลยเรื่องนี้
จะว่ามันแบบว่าพอทำงานกับอารอนนิวมาหลายๆเรื่องครับมันเข้ามือกันทั้งตัวจูตัวมาร์กเองหรือตัวโอมกับปูนที่ก็เคยร่วมงานกับพี่นิวเรียบร้อยแล้วเหมือนกันพอมันแบบมาเจอกันในเรื่องนี้นะมัน
ใช่
sync กันแล้วมันเข้าขากันมันรู้ว่าจะต้องเอาจังหวะอะไรมันก็เลยแบบทำงานแบบง่ายมากไม่มีอุปสรรคเลยงงมาก
โอ้แต่ว่าคิว7เราวางใจได้เลยใช่ไหม
พี่นิวเจ๋งอยู่แล้วครับวางใจได้ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันก็มีความแบบว่าหลอกกันหลอกให้รักอะไรยังไงถูกไหม
ครับถูกต้องครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังไงซิยังไงซิมันแบบว่าเราต้องไปทำการบ้านอะไรยังไงเพิ่มบ้างไหมเอ่ย
ครับ
การบ้านคุณต้องมาหลอกผมคุณทำการบ้านอะไรบ้าง
คือ เก่งเก่งปิงหลอก
อะ คุณไปทำการบ้านอะไรมาบ้าง
เราก็รอเราก็รอ
<laughs> ครับ คือก็จริงๆแล้วคือไม่ได้ทำการบ้านอะไรเยอะเพิ่มอย่างเดียวเลยคือเขาพี่นิวก็จะให้โจทย์มาว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้แต่ว่าก็แค่เพิ่มความเจเล่เข้าไปนิดนึงครับให้มันดูแบบว่าไม่กระจอกมาก <laughs> ไม่ใช่โจรกระจอกไม่ใช่โจรกระจอกมาก
อุ้ย
สบายเลยความเจ้าเล่ห์อะไรพวกนี้ได้เลย
ครับ และจริงๆ ก็ได้อยู่พอสมควร
มาร์คล่ะมาร์คล่ะ
จริงๆพี่นิวเขาก็มีให้ผมไปทำการบ้านนี่สนใจนี่ก่อน
ครับ
พี่นิวเขามีให้ผมไปทำการบ้านเขามีซีรีส์ที่ให้ผมไปดูมาเหมือนกันให้แบบว่า character ของตัวละครเนี่ยจะประมาณนี้แล้วก็ให้เรามาปรับใช้กับตัวเองครับผม
ครับ
ประมาณนั้น
อ่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามดีกว่า
ครับก็ฝาก My Romance Scammer ด้วยครับเร็วๆนี้ก็จะได้ติดตามได้รับชมกันแล้วนะครับแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
มหกรรมสิ้นปีของเราทาง
อ่า
แล้ว
GMMTV Starlympic ครับผมก็ตอนนี้บัตรโซเอาไปแล้วแต่ว่าสามารถซื้อ
โอลิมปิกครับผม
live streaming ได้ครับผมทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ที่เดิม
ซื้อทาง live streaming ครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ